สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล มาเดี๋ยวทุกคนจ๋าวันนี้พี่เป้มีแนวทางตัวเลขสวยๆสำหรับใครที่เป็นคอหวยลาวพัฒนาประจำวันที่ 21 ตุลาคม 2567 นะจ๊ะทุกคนจ๋าเน้นย้ำว่าคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังชอบตามไม่ชอบผ่านที่สำคัญที่สุดคือใครเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมคลิป แชร์คลิปนี้ออกไปนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ ใต้คลิปนะจ๊ะทุกคนจ๋าเพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นช่องของพี่เป้ด้วยก็อย่าลืมนะคะกดกระดิ่งกิ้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 งจะได้แจ้งเตือนทุกครั้งเวลาพี่เป้อัพคลิปใหม่ๆตัวเลขสวยๆนะจ๊ะช้าอดนะจ๊ะทุกคนจ๋า ก็ สำหรับใครที่เป็นคอหวยลาวเนาะพี่น้องเนาะเป็นจังได ซึ่งเมื่อวันที่19ที่ผ่านมา เป็นจังไดหมานบ่18ไหม18ศุกร์ที่18ศุกร์ที่18ตุลาหมานบ่มีไผหมานแน่ <laughs> มีไผหมานแน่มันไผหมานก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปเด้อซึ่ง พี่เป้ไม่ได้ลงแนวทางที่เป็นส่วนของพี่เป้ให้เนาะซึ่งพี่เป้ก็บอกอยู่ว่าพี่เป้ปรับปรุงสูตรอยู่นะคะและสูตรมันก็เข้า สูตรของวันที่18อ่ะมันเข้า วันนี้นะคะพี่เป้ก็เลยเอาสูตรเนี้ยมาแบ่งปันสำหรับแนวทางลาววันที่21ตุลาคม 2567 มาฝากพี่น้องซึ่งก็มีความมั่นใจในระดับหนึ่งนะคะแต่ เน้นย้ำว่าไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรเป็นเพียงแค่แนวทางเป็นเพียงแค่การคิดวิเคราะห์ไปตามสูตรของแต่ละบุคคลเท่านั้นนะจ๊ะทุกคนจ๋า ซึ่งสูตรนี้พี่เป้คิดแล้วมันก็ได้ซึ่งมันเป็นเด่นตัวเดียวเน้นย้ำว่ามันเป็นเด่นตัวเดียวเหมาะสำหรับสายวิ่งสายรูด เหมาะสำหรับสายวิ่งสายรูดลองเอาไปเปรียบเทียบกับกูรูหัวกะทิคนอื่นๆก่อนเด้อเพื่อเพิ่นสิปล่อยหัวกะทิเพื่อเพิ่นสิปล่อยออกมากับพุ่นละ มือเลขออกพุ่นละมือวันจันทร์พุ่นแหละแต่ของพี่เป้นะ หางกะทิเอาออกมาปล่อยก่อน เอาออกมาปล่อยก่อน อันนะ เพื่อว่า จะได้เอาเพื่อหมู่เจ้ามัก เพื่อมักน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ถือบ่ถือก็อย่าว่ากันเด้อ ลาวพัฒนาวันที่ 21 ตุลาคม 2567 ตามนี้จ้ะ ตามนี้จ้ะ เด่น 2 วิ่ง 2 รูด 2 เด่น 2 วิ่ง 2 รูด 2 20 23 24 26 27 และ 29 20 23 24 26 27 และ 29 อันนี้คือ เขาเอ่ยว่าอย่างนะ แนวทางนะคะ แนวทาง เอาไว้ไปเปรียบเทียบกับกูรูหัวกะทิอื่นๆเด้อพี่น้องเด้อ หลายๆคนเพิ่นก็ขอตัวเลขของผู้นั่นของผู้นี่มา ถ้าพี่เป้ทำคลิปทันพี่เป้ก็ทำ ถ้าพี่เป้ทำคลิปไม่ทันนะพี่เป้ก็จะโพสต์ไปในชุมชน โพสต์เป็นภาพนิ่ง ซึ่ง เข้าใจแหละว่า เชื่อแหละว่าหลายๆคนก็คงมีโชค หลายๆคนก็คงตุยหนึ่งในตุยก็คือสิเป็นพี่เป้นี่แหละ เพราะว่า เรามาดูแล้วเรามานั่งเปรียบเทียบแล้วเมื่อวันศุกร์น่ะ หลายๆอาจารย์เนาะ หลายๆอาจารย์หลายๆกูรู ตัวเลขมันไม่ชนน่ะ ทุกคนเข้าใจคำว่าตัวเลขมันชนกันไหมถ้าตัวเลขชนกันน่ะ นั่นแหละเฮาค่อย แบบจัดนะพี่น้อง อันมือซึ่งถ้าตัวเลขไม่ค่อยชนน่ะ ถ้าเย็นมาน่ะขับมาแรงมาน่ะ ของมือเลขออกล่ะ ถ้าตัวเลขมันบ่ซนน่ะ มือนั่นน่ะพี่เป้สิงดการลงทุน <laughs> ถ้าว่าตัวเลขซนเนาะบ่ว่าสิเป็นของ กูรูดังๆเนาะค่ะที่แบบว่าพวกเขามักนั่นล่ะ ผู้นั่นผู้นี่ถ้าตัวเลขเพิ่น คล้ายๆกันชนกันแบบนี้ นั่นน่ะมาถึงเหมาะแก่การลงทุนนะคะ แต่ก็ยังว่าแหละมันอยู่ที่ดวง ดวงไผดวงมันหมานไผหมานมันเนาะพี่น้องเนาะมันก็บ่ฮู้ว่าเลขสิออกหยัง ผู้ลางคนก็จี้ จี้จี้แบบ อันนี้บนหรือล่าง ไปไหมไปอย่างเดียว ไม่กลับใช่ไหม เอาแบบคัดเน้นๆมาให้หน่อยสิสัก2ชุดผัดว่าโอ้ยผู้ลางคนกับแบบ มันฮู้ขนาดนั้นมันซื้อเองแล้วพี่น้อง ฮู้ขนาดนั้นมันซื้อเองและขนาด ซุมเจ้าก็ยังคิดบ่ได้ที่มาถาม มันเป็นเพียงแบบตัวเลขเนาะมันก็สามารถเป็นไปได้เบิดตั้งแต่00ฮอด99ตั้งแต่00ฮอด99มันไผสิไปฮู้คักฮู้แน่ขนาดนั้น บนนะล่างนะเพิ่นว่า เอาแบบว่า ตอนแรกมันก็ดูเพื่อความบันเทิงอยู่นะ เบิ่งไปเบิ่งมาถามไป เสียงสิบล้อเบิ่งไปเบิ่งมาถามไปถามมา เครียดได้ไหม จากบันเทิงก็กลายเป็นความเครียดเลยได้บัดนี้ก็ซ่าง เรามันเลือดนักสู้นะคะ ตัวเลขมันอยู่ในสายเลือด ก็บ่เคยเห็นหลาบเห็นจื้อจักเทื่อ บ่เคยเห็นไผ โอ้ย อย่าละ ไม่ซื้อละ ไม่ถูกสักที บ่เคยเห็นว่าสิหยุดซื้อจักเทื่อ อย่างน้อยก็บาทหนึ่ง 2 บาท พอลุ้นๆ พอขำๆ เนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปให้กับพี่เป้ด้วยนะ เพื่อแบ่งปันตัวเลขสวยๆ แล้วคุณก็จะได้ไม่พลาดตัวเลขสวยๆ จากกูรูทั่วประเทศไทย ยังไงก็ตามนะคะ ก็ตัวเลขอ่ะมันมีเยอะ เราก็แบบบาทหนึ่ง 2 บาทเนาะ ลุ้นติดไม้ติดมือกันนะคะ ลุ้นติดไม้ติดมือกัน พี่เป้ก็จะมีแนวทางทั้งลาวแล้วก็รัฐบาลไทยมาฝากกับทุกๆ คนแบบนี้แหละ 8 นาทีหรือยัง คือมาหึงแท้วะ คือมาหึงแท้วะ ช่วยพี่เป้หน่อยนะ กดแชร์หน่อยนะ ก็ขอให้โชคดีนะคะ ไม่ว่าคุณจะซื้อเลขไหนก็ตามแหละ ในแนวทางของลาวพัฒนาวันที่ 21 ตุลาคม 2567 นี้ขอให้คุณโชคดี ขอให้ทุกคนเฮง ขอให้ทุกคนปัง และขอให้ทุกคนแบบจึ้งๆ ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆ วันนะคะ กับตัวเลขสวยๆ กับแนวทางดีๆ นะคะ ทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่เป้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ โชคดีนะคะ ในวันจันทร์ เดี๋ยวพี่เป้มีแนวทางของกูรูท่านอื่นๆ มาฝากแน่นอนค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย